สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีรถครอบครัว 11 ที่นั่งนะคะ ที่ลูกค้าหลายๆท่านมองหาเลย วันนี้แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Hyundai H1 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะคะ 2.5 Deluxe ปี 2019 นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าเพชรให้อีกด้วยนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่ากระจังหน้าไดมอนด์นั่นเองค่ะ ราคาพิเศษเลยค่ะ 1,190,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถและภายในเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมต่อกับเมย์ในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวบอดี้รถจะเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าแบบไดมอนด์ให้แล้วนะคะ ปี 2019 นะคะ แต่ว่าได้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่ค่ะ ส่วนไฟหน้าค่ะเป็นเลนส์แบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมเลนส์ LED ค่ะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถอีกด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ อันนี้ก็เป็นเลนส์ LED เช่นกันเดิมโรงงานนะคะ ออกศูนย์เลยก็ว่าได้ค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้ออลลอยนะคะ เดิมโรงงานค่ะ อันนี้จะเป็นยางของ Bridgestone นะคะ ดอกยางยังแน่นๆ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ ในส่วนตรงหูกระจกทั้งสองข้างนะคะ จะมีกล้อง 360 มาให้ค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวตรงหูกระจกให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ส่วนมือจับเปิดค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ มือจับเปิดเป็น สีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างค่ะ มาเริ่มจากประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีระบบปรับกระจกออโต้ให้นะคะ 1 บานนะคะ อันนี้จะเป็นตัวลงกระจกให้ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามเลยค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ แล้วก็ปุ่มพับเก็บกระจกอัตโนมัติมีมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตรงคอนโซลนะคะ ด้านขวาฝั่งคนขับข้างพวงมาลัยก็จะมีประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาให้นะคะ แล้วก็ power door นะคะ ถ้าเรากดปิดใช้งานนะคะ ประตูก็จะเปิดปิดแมนนวลนะคะ คันนี้จะเป็นตัวดีลักซ์นะคะ สามารถปรับได้ 2 ระบบเลยนะคะสำหรับประตูไฟฟ้าด้านข้างนะคะ ไฟในรถค่ะ กันลื่นกันไถลกันสะบัดมีมาให้นะคะ กุญแจนะคะ มีครบเลยนะคะ พวงมาลัยค่ะ multifunction นะคะแอร์แบ็กบนพวงมาลัยให้ 1 จุดนะคะ รับสายวางสายนะคะ cruise control มีมาให้ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็ลูกเล่นบนพวงมาลัยนะคะ ปรับโหมดต่างๆนะคะ มีมาให้นะคะ เรือนไมล์อยู่ที่ 49,969 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของจอค่ะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ มี Navigator นะคะ แล้วก็กล้อง 360 องศาให้อีกด้วยนะคะสำหรับ ตัวดีลักคันนี้นะคะ ระบบแอร์นะคะ ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะคะ เป็นระบบอุณหภูมิแยกนะคะ กล้อง 360 องศานะคะ ตัวกล้องค่ะใช้งานได้ทุกจุดนะคะ ระบบออโต้นะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีจุด ชาร์จไฟให้นะคะ USB ให้ 2 จุด แล้วก็มีตัวซิงค์ข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ เบาะหนังจะออกเป็นสีครีมหรือน้ำตาลอ่อนๆนั่นเองค่ะ ในส่วนของเบาะตรงกลางนะคะ สามารถพับลงมาเพื่อวางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็มีจุดชาร์จแบตเป็นชาร์จ wireless ให้อีกด้วยนะคะ หากมีผู้โดยสารนั่งข้างหน้านะคะ เบาะตัวนี้นะคะสามารถพับขึ้นนะคะ เพื่อบรรจุผู้โดยสารได้อีกด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับ ประตูนะคะ จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าอันนี้เดิมโรงงานนะคะ ออกศูนย์เลยนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังจะมี 3 แถวแถวละ 3 ท่านนั่นเองนะคะ สามารถเบาะคู่หน้าสามารถพับหมุนหันกลับไปหาผู้โดยสารแถวที่ 2 ได้นะคะ ระบบแอร์ราวค่ะ ส่งต่อความเย็นให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็มีจอกลางให้อีกด้วยนะคะ อันนี้ตัวดีลักซ์จะมีจอให้เรียบร้อยเลยนะคะ ภายในนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลย ลูกค้าเห็นจุดไหนที่ยังไม่เรียบร้อยทางเราเก็บงานให้แน่นอนค่ะ เพราะเป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวยางนะคะก็ยังใช้งานกันได้ยาวๆ เป็นยางของ Bridgestone นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ในส่วนของท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็นเลนแบบ LED นะคะ ไฟเบรกแยกกับไฟเลี้ยวและไฟถอยนะคะ มีกล้อง 300 มาให้นะคะ มีกล้องถอยให้เรียบร้อย แล้วก็เซ็นเซอร์ให้นะคะ ส่วนฝาท้ายจะเป็นเปิดแบบ manual นะคะ แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ ตัวบอดี้รถโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้ค่ะ เป็นรถบ้านแท้ 100%นะคะ ทุกจุดเราจะปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบนะคะ จุดไหนที่ลูกค้าเห็นนะคะ ยังไม่สะอาดนะคะ อันนี้จะเป็นเรียวๆรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนั่นเองเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัว 11 ที่นั่งนะคะ 1,190,000 บาท สามารถพูดคุยราคากันได้อีกนะคะ จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะคะ ได้ครบวงจรเลยค่ะ ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มแน่นอนนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ 0803232539 หรือช่องทางที่เมย์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยรวมตัวรถนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปรับแล้วก็ ซักฟอกในส่วนของที่สกปรกนะคะ หรือว่าจุดที่ยังไม่เรียบร้อยให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ กับตัวเจ้าดีลักคันนี้นะคะ เป็นโฉมหน้ากระจังไดมอนด์อีกด้วยนะคะ ปี 2019 นะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หากสนใจสอบถามเพิ่มเติม อย่าลืมกริ้งสายเข้ามานะคะ วันนี้เมย์ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ